โยและแดดอยู่ใน คิ
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะคลิปนี้เนี่ยลง delay นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเกิดประสบปัญหาบัตรเติมเงินขาดแคลนตลาดนะฮะเรียกได้ว่าผม พยายามเลือกแล้วแหละมันไม่มีบัตรให้เติมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้จะค่อนข้าง Exclusive นิดนึงนะครับสำหรับเจ้าอลิซแสงตัวนี้นั่นเองนะถามว่า Exclusive ตรงไหนนั่นเหรอเพราะว่าอลิซแสงตัวนี้นะครับคืออลิซแสงที่ทุกคนสามารถมีได้หากสุ่มเจอนะ ซึ่งแน่นอนครับชุดแฟร์ไม่มีสักชุดเลยนะครับเรียกได้ว่ามีชุดเปลี่ยนได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับชุดแฟร์ที่มี3ตัวที่เหลือเนี่ยจะใช้เป็นเงินซื้อนะครับซึ่งเติมเกมยังไม่ได้ก็ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเติมทีหลังนะแต่ว่าคลิปนี้เป็นตัวเพียวๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็จะเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะผมคิดว่าน่าจะโชว์ประสิทธิภาพของตัวละครของมันได้ดีที่สุดนะครับว่าตัวละครของมันเนี่ยถ้ายังไม่ใส่ตังเข้าไปสักแดงนึงเลยเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าถึงแม้ว่าตัวอื่นผมจะเติมไปแล้วก็ตามนะ <laughs> โอเคตัวละครตัวนี้นะครับ ulti ก็หนึ่งเหมือนกันนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นสายฟรีสุดๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ที่ผมได้มา <laughs> โคตรทรมานเลยเนี่ยมาดูเรื่องของ skill กันก่อนเลยละกันนะครับจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ทีมที่แอบเห็นไปก่อนหน้านี้นะ skill แรกนะครับก็คือ skill คล้ายๆกับ Escanor The One นั่นเองนะคือฟาดตามเลือดตัวเองที่มีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนั่นเองนะสมมติว่าเลือดมี 100% ก็จะตีแรงขึ้นอีก 80 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่2เนี่ยเป็น skill ที่ตีหมู่นะครับเป็น skill ตีหมู่ที่แรงตามจำนวน Max HP ของตัวละครเราเองแล้วก็อยู่ที่เกรด ulti ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างแรงมากๆนะครับเป็น skill ตีหมู่ที่แรงมากๆเลยนะแล้วก็อันต่อไปสำหรับ ultimate นะครับอันนี้เนี่ย ultimate สำหรับใครที่มีตังค์หรือว่ามีเพชรเหลือหรือโชคดีจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำนะครับอยากให้มี ulti สักขั้น4อย่างน้อยเนี่ยตัว buff ของมันจะได้เป็นสีเทานะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีคนเล่นริมูรุค่อนข้างเยอะเนาะสมมติเราได้กด ulti อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก damage แล้วนะครับเราจะไม่ได้เอฟเฟกอะไรเลยถ้าสมมติเราฆ่าริมูรุไม่ลงนั่นเองเนาะเพราะว่า ulti อันนี้นะครับจะให้เอฟเฟก Resurrection นะครับซึ่งมันก็คือชุบชีวิตนั่นแหละ 5% นะครับของเลือดทั้งหมดที่มีก็คือจริงๆอันนี้ ulti ขั้นหนึ่งมันก็จะชุบได้เบาที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คืออย่างน้อยต้องใช้การ์ด2ใบในการฆ่าถ้าสมมติว่าไม่มีริมูรุในฝั่งนู้นนะครับถึงแม้เลือดมันจะเด้งมานิดนึงก็ตามแต่เนาะแต่ก็ กินการ์ดได้2ใบก็ถือว่าคุ้มนะฮะก็เป็น ulti ของตัวละครตัวนี้นะถ้า ulti ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งชุบด้วยเลือดที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ buff เทานั่นเองที่เป็นข้อดีของมันหลังจาก ulti ขั้น 4 ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอันนึงเลยก็คือตัวของ passive นะครับอันนี้เนี่ยจะทำการนะครับให้ buff ให้กับตัวละครใดๆก็ตามบนสนามของเรานะที่ใช้ skill นั่นเองนะครับสมมติว่าตัวละครฝั่งเราเนี่ยใช้ skill จะทำการเพิ่มนะครับ basic stat ทั้งหมดถึง 4% สามารถ stack ได้มากสุดถึง 6 ครั้งนะครับโดยที่เมื่อ stack ครบ 6 ครั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวละครตัวนั้นๆนะครับจะทำการเพิ่ม HP 30% นะครับเด้งเลือดอ่ะ 30% ของ Max HP นะครับสมมติว่าเลือดลดเหลือ 20,000 เลือดมี100,000ก็เด้งมาเป็นเลือด 50,000 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะทำการเพิ่ม hero stat ตัวนั้นเนี่ยทั้งหมดอีก 15% นะครับเป็นระยะเวลา 5 turn นะซึ่งไอ้ที่เขาบอกว่าตัวละครที่เป็นฝ่ายเราเนี่ยจะนับเฉพาะนะครับตัวละครตัวเราเองตัวละครที่เป็น 7 บาปแล้วก็ตัวละครที่เป็น 4 อัครเทวทูตนั่นเองนะก็คือพวกทามิเอล มากาลอง ลูโดเซีย แล้วก็ซาริเอลนะครับจะเป็นตัวพวกนั้นเนาะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับมันก็เลยมาอยู่กับทีม control spam การ์ดนั่นเองนะซึ่งมันเหมาะสมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรายิ่งใช้การ์ดยิ่งบ่อยตัวเรายิ่งถึกนะครับตัวเรายิ่งตีแรงดู passive ของโกเทอร์สิยิ่งใช้การ์ดเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่ง เพิ่ม Attack Related Stat อะคือโอ้คือยิ่งอยู่ยิ่งใช้การ์ดยิ่งตีแรงมันไม่มีทีมไหนที่ดีกว่านี้แล้ว <laughs> อ่ะผมว่าผมบ่นนานมากเลยนะไปลุยกันดีกว่า มากับตาแรกนะครับเราเจอเป็นว่าโห <laughs> ถือว่าเป็นทีมที่ตีแรงมากๆนะครับแต่ว่าการ์ดเราก็จั่วดีไม่แพ้กันเหมือนกันนะ โอเคครับแล้วก็ตัวของฝั่งเขาเวล100นะครับสำหรับอลิสแสง เลือกที่จะตีบูมาก่อนเพราะว่ารู้ว่าเราเนี่ยใช้การ์ดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคแล้วก็เป็นตัวของคิงตีมาโอ้ แรงเหลือทน อ่ะแต่ก็ไม่ว่ากันฮะเพราะว่าเกาะมาก็ ไม่น่าจะเป็นไรมากเนาะถ้าเราเด้งเลือดตามสู้ก็คงจะไหวอยู่นะครับโอเคตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้การ์ดอลิสแสงอะไรเยอะขนาดนั้นนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องตีคิงหรือเปล่าวะ <laughs> เอาว่าเราตีไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคือเราลดเกรดคงไม่ได้หรอกมั้งถูกไหม เผื่อสมมุติว่าลดได้ เฮ้ยผมตีตายได้อยู่ปะนะ ลองดูนะครับเกาะแตกมา ใช้ Sandcastle นะครับลดเกรดตีใน turn หน้าแล้วก็อลิสแสงตีปื๊ดตึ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 ๊ด หลอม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 แล้วจั่วการ์ดโคตรอย่างดี <laughs> แล้วเราลดเกรดของคิงไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโอเคแล้วต่อมานะครับแน่นอนว่าเราลดต่อไปนะครับแล้วก็ตีต่อไปที่คิงนะ แล้วก็เขาไม่มี buff เนาะเขามีแต่การ์ดตีถูกปะเอาก็ตีต่อดี
いい標本になりそうだ。
เอ๊ะเดี๋ยวคิงตายก็อลิสนางชิบหายแล้วผมลืมดูเกรดตัวโกเทอร์มันบังอะตัวมันใหญ่ ผมไม่เห็นนะโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเขามี ulti กดได้ใบเดียว damage ก็คงไม่ได้แรงมากใช่ไหม นะ <laughs> ใช่แหละมันจะไปแรงอะไรขนาดนั้น ulti เขาคงไม่ได้ตันหรอก
ヨナの受難。
ใส่ ulti มาเลยครับดังตั้มโอ้มีไฟบนหัวเยอะซะด้วยแต่เลือดเด้ง <laughs> โอเคได้อยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะพยายาม split การ์ดไว้นะครับ เราจะไม่ให้การ์ดมันรวมให้ได้เยอะที่สุดผมมั่นใจว่าเราคงจั่วการ์ดเบอร์ลินไม่ขึ้นอีกใบหนึ่งอะเอาไป โอเคงั้นเราก็ทำเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยอลิแสงเราเลือดก็น่าจะเริ่มเยอะแล้วนะครับเลือดเด้งไป 60,000 อ่ะเราลองดูนะครับสำหรับการ์ดตีหมู่เนี่ยอลิแสงจะตีได้แรงสักแค่ไหนนะครับ โอเค เราตีไปดอกแรกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ ulti เพื่อให้ได้ passive ของเบอร์ลิน ให้เขาตีไม่ได้ใน turn หน้านะครับ แล้วก็ตีหมู่ Volley of Light นะครับ โครม150,000 150,000การ์ดดาวเดียว หลอมหลอม โหนี่ขนาดมีไฟตีบนหัวเลยทุกคนอย่าลืมนะ และฮะ เขาตีได้เพราะว่ามัน อะไรนะ <laughs> น้องล้ม ก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเรามาดู ulti ดีกว่านะถึงแม้ว่าตัวของโกเทอร์จะล้มไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะ <laughs> เราตีโฟกัสไปทางนี้นะครับมาดูกันว่า ulti จะแรงได้สักแค่ไหนนะครับสำหรับ ulti หนึ่ง จิ้มไปหนึ่งจึ๊ก ก็ยังพอเคลียร์ได้อยู่
素晴らしい。
Summer Rocket นี่ฮะยิงไป โอเค ถ้าเจอทีม damage อย่างนี้ก็พอ เรื่อยๆเนาะ <laughs> ไปดูตาต่อไปกันครับผมโอเคตาที่2นะครับเจออันนี้ก็ยังอยู่อีกเนาะทีมนี้แต่ก็นั่นแหละครับไอ ตัวของโกเทอร์ผมเนี่ยจริงๆมันจะดู แรงได้มากกว่านี้อีกนะถ้าสมมตินะครับ <laughs> ถ้าสมมติว่าตัวของโกเทอร์เนี่ยมี Holy Relic นั่นเองนะครับ โอเคเราไม่ค่อยอยากจะกดดันเท่าไหร่เนาะเรากดการ์ดหมดเลยดีไหมนะจริงๆเรากดการ์ดให้หมดเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ เราจะได้บล็อก ulti เขาด้วยนะครับเพราะดูจากสภาพแล้วก็คือ กินอาหาร ulti แหละ เพราะนั้นก็ ขอลดเกรดแบบชิวๆก่อนแล้วกันนะคือผมมองว่าเรา ห้ามเขาตี2 turn ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นนะเนาะ
面倒かけないでよね。
แล้วก็ตีเปิดพัดลมมาแล้วก็ตี มาหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เราต้องทำอย่างนี้ไปก่อน เพื่อการ์ด2ดาวใช้ไม่ได้ เราควรจะลดเกรดอีกไหมเราไม่ต้องลดแล้ว เราตีหมู่2ครั้งเลยเล่นๆดีไหม เพราะว่าเราจะได้ passive จากโกเทอร์1รอบก่อนนะครับเอ๊ะโกเทอร์มันนับเฉพาะอันโนนไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันฮะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรฮะกด Volley of Light นะครับมา1รอบ คีรอบเดียวมาขอคี2รอบขอคี2รอบฮึบและคี มึงเลือดดำเวเดย มึงก็คีให้โอ้ เม ช่วยด้วย และการ์ดหมู่ผมมันหมดแล้วไง โอ้ย พี่จ๋า โอ้ทรมาน เกเราพยายามเก็บ อย่างนี้แล้วกันเนาะ อย่างน้อยเขาตีตาหน้าไม่ได้นะครับเราก็ใช้การ์ดขั้น2ไม่ได้ เราจะได้มี ulti ของเมอร์ลินด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยดีแอนเขาใช้การ์ดตีเดี่ยว2ใบแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะโชคดีขนาดจั่วได้อีกใบหนึ่งถูกไหม ถึงจั่วได้ก็ตีไม่ได้อยู่ดีถูกปะ <laughs> โอเค เรามี ulti แล้วก็ตีเดี่ยว2ใบผม ไม่มั่นใจเลยครับว่าเราจะฆ่าตัวของดีแอนได้นะ แต่ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองว่ะนะ <laughs> ขอซะหน่อยอะมาดู damage ของอลิสแสงดูนะครับว่าจะตีเดี่ยวแรงทะลุดีแอนได้หรือเปล่าเนี่ย มา เลือดเด้งไหม โอ้โหไม่น่าเข้าแหละตีไป ขั้น2ติดขี้หน่อยนะ ขี้ โอ้โหลุ้นแทบตาย อ๋อแน่นอนครับเมอร์ลินยืนหลังสีเขียวลงมาเขาจะจั่วอะไรได้ครับทุกคน เฮ้ยไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอเฮ้ย ผิดบีบนะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งตีโกเทอร์ได้ไหมอะผมขอนะ ผมขออะไรอยู่วะเนี่ย ผมอยาก ulti แรงๆตลอดมันไม่ได้เหรอ โอ้อุตส่าห์ได้แบบ ตัวโกเทอร์มาแล้วนะก็ ทำได้แค่นั้นนะฮะ โอเคเรา ulti และตีหมู่2รอบ ผมไม่รู้ว่าจะฆ่าดัตได้หรือเปล่านะ งั้นเราเอาเป็นตีเดี่ยวและตีหมู่แล้วกัน พอแล้วถ้าเราสด ulti ไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้ passive มา ถูกไหมเสร็จแล้วเราก็จะตีเดี่ยวไปเพื่อได้ passive อีก <laughs> ไม่น่าเข้า <laughs> อ่ะอย่างน้อยก็เหลือดัตคนเดียวแต่โอ้โหดัตคนเดียวเขาก็กวาดทีมเราแล้วอ่ะ <laughs> เบานะพี่ <laughs> โดนลบออกหมดเลย อุ้ยยังรอดอยู่เหรอเฮ้ยยังรอดอยู่ก็โอเคถ้ายังรอดอยู่ก็โอเค เอ้เราค่อยๆค่อยๆไต่ตื้นกลับไปแล้วกันนะ โอเคอย่างน้อยเราก็ ทำอย่างนี้แล้วตีเดี่ยวไปนะครับเขาจะได้ไม่ต้องเด้งเลือดสู้เรานะ <laughs> เพราะถ้าเขาตีกลับมาเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะตีเขาค่อนข้างเบาเพราะว่าโดน passive เอ้ยไม่ได้ดิโดน ulti ของเขามาเนาะแต่ก็อลิสเองก็ยังคงแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ และแน่นอนครับการ์ดแม่ง การ์ดบันผมเนี่ยฮะมันยังไงฮะ <laughs> มันอดใจไม่ไหวหรือยังไงฮะ ผม ต้องจั่วการ์ดอันอื่นขึ้นบ้างอะนะ โอเคเราพยายามลดเกรดไปก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆสู้กับดัตถ้าไม่โดน ulti น่าจะพอไหวอยู่แหละเพราะว่าเขาใช้ได้การ์ดแค่ turn ละครั้งนะครับแล้ว <sighs> คีสักทีนึงเถอะนะโอกาสคีของลูกเนี่ย เยอะมากเลยรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู stat ของอลิสแสงตอนนี้นะผมคิดว่ากดการ์ดมาเยอะพอแล้วนะครับ แต่อลิสแสงเดี๋ยวดูดิ โดน passive มาเยอะแค่ไหนละจ๊ะ นี่ก็เลือดเด้งขึ้นมา 30,000 เลยฮะจริงๆถ้ามีของโกเทอร์อีกก็เด้งอีกเยอะเลยนะครับนี่โจมตี 11,000 เลยนะ ก็ ใส่ ulti ไปครับ แล้วก็ต่อด้วยของเมอร์ลินนะ ซึ่ง ulti เนี่ยมันควรจะต้องติดคิลลี่นะ <laughs> yes yes ตาที่3แล้วนะครับจะว้าว อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ damage มัน จี๊ดจ๊าดมากเลยนะแต่ว่าถ้าเราได้กดตี ก็จะโอเคแล้วนะครับ สิ่งที่ผมกลัว ควรจะเป็นใครก่อนดีวะ <laughs> แม่งตีแรงไปหมดเลย <laughs> โอเคแต่ว่า เราน่าจะต้องฆ่าลูโดก่อนนะครับไม่งั้นทีมเราน่าจะโดนหนักหนาสากรรจ์เหมือนกันแต่ฆ่าตอนไหนก่อนก็น่าจะมีค่าเท่ากันอยู่ดีนะแต่ลูโดก็ น่าจะบางที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้นะครับ เท่าที่ผม เห็นนะ โอเคเราพยายาม build damage ขึ้นมาก่อนนะครับโดยการใช้การ์ดของโกเทอร์เนาะ จะได้มี passive ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้เขา ใช้ skill ไม่ได้ซึ่งมันก็ไม่น่าได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคตาต่อไปเราน่าจะฆ่าลูโดได้นะ มั้งนะ ต้องฆ่าได้นะ อ่ะจัดไปนะครับสำหรับอลิซแสงตีเดียวไปแน่นอนครับขั้น2ติดคีให้พ่อดูหน่อย ติดคี 85,000 85,000แล้วก็ตีหมู่ให้เมื่อกี้ ulti มาปะอ๋อไม่มาโอเค Volley of Light ก็แรงเอาเรื่อง ulti มาแล้วนะครับแล้วด้านหลังยังเป็นเอ็กคานอยเหรอ โอ้ยหมอนนี่ มีแต่ damage โอเค ไม่ว่ากันนะผม แต่ถ้าอย่างนี้มาเราจะฆ่าลิมูรุได้ไหมนะ เฮ้ยจริงเราเอาโอ้เราได้แหละมั้ง โอเคเรามีลดเกรดได้อยู่ถูกไหมเรา โอ้ดีไม่ติดคีย์บ้างเถอะนะดัดผมยังตีไม่ติดคีย์เลย โอ้ยเบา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  <laughs> ลุ้นอะไรขนาดนั้นวะ เราฆ่าได้เราก็จะโดนนั้นต่ออีกเหรอ ไม่น่าใช่สิ่งที่ดีเลยวะผมควรโดนอติใครวะ <laughs> ผมเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ผม เลือกโดนอติไม่ถูกเลยว่ะซึ่งเราไม่น่าจะฆ่าใครได้สักคนนะครับ อันติไปโดนที่180,000อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ตีเดียวไป ขอบอกโกเทอร์ ปึกปึก โอเค แต่ข้อดีของเรามัน จะอยู่รอดไหมนะ อันติหรือมันรู้มันแรงเหลือเกินอะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆว่ะ <laughs> ผมไม่น่ารอด โดนอีกจึกหนึ่งก็ตายแล้ว <laughs> โอ้แล้วตีแรงเกิน จริงๆถ้าเราโดนอันติ3,000 ปีแดนจะ ไม่น่ารอดอะเยอะ โอเคไปตาต่อไปกันเลยแล้วกันนะตาที่4แหละใช่ไหม ที่เราจะเจอแต่ทีม damage เลยหรือไง <laughs> แต่มันก็โอเคละมั้ง นะ เฮ้ยแต่การ์ดถือว่าถือมาได้ดีนะฮะ การ์ดถือว่าถือมาได้ดีเหมือนกัน เราสามารถที่จะรีบเร่งใช้3ใบเลยแล้วก็ คุมยาวๆเลยหรือว่าเราจะค่อยๆทยอยดีนะ ผมว่าเราค่อยๆทยอยไม่น่าจะมีปัญหานะครับโหแล้วดัตตีโคตรแรง แม่ โอเคเราพยายามบิวตัวโกเทอร์ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เราจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ลดเกรด ulti เนาะเพราะนั้นเราทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ buff disable ไปใช้ Sand Castle แล้วก็ต่อด้วย Summer Rocket นะครับใส่ตัวของรูโดเซีย ซึ่งการ์ดก็จั่วขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเขาเลื่อนการ์ดอย่างเดียวเนาะซึ่งก็ ตัวของเอ็กคานอร์ตาหน้าน่าจะใส่ยับอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้น <coughs> เราทำอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยตัวอื่นก็ได้ไม่ต้องตีเนาะก็หวังว่าการ์ดเอ็กคานอร์จะจั่วได้น้อยนะครับมาดูกันว่าจะมีการ์ดกี่ใบสำหรับเอ็กคานอร์นั่นเองนะ ต้องไม่แย่ ซูมก็ไปใกล้ๆได้ไหมบอกผมทีว่าเหลือสักพิกเซลหนึ่งอะตะเกีย นะคือ โอ้ คุณพระคุณเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง <laughs> โอ้โห ผมจะบ้า <laughs> โอ้อันตีมาแล้วด้วย ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ทำตามแผน ซึ่งอลิแสงเราเนี่ยตีค่อนข้างแรงแล้วนะครับเราลดเกรดทางนี้ไป แล้วผมคิดว่าเรา ตีดัดดีป่าวะ เอางี้ดีกว่า
必ず打ち勝てる。
โอ้ โคตรแรงขั้นสูงอ่ะ โอ้แม่ เหลือทำไมอ่ะ โอ้ยมันจะเหลือทำไมอ่ะ โอ้ผมถามจริง โอ้ เราจะไม่เบลมชุดแฟร์ที่เราไม่มีใส่นะครับเราจะไม่เบลมเพราะเราใส่เดี๋ยวมันก็จะเลือดดำอีกแบบหนึ่งอยู่ดีโอเคก็ตีบูมา2ใบนะครับตัวของเมอร์ลิก็ยังคงยืนได้อยู่ด้วยทามิเอลนะครับ และแน่นอนครับ แทงมา2ทีเลือดก็ยังพออยู่ได้นะฮะ ulti เราใส่ไป2รอบ แล้วก็ น่าจะตายแล้วนะ ถูกไหม ใช่ไหม อ่ะแถม ผมกลัวเลือดดำแล้วว่าตอนนี้
ヨナの受難。
อยู่แน่นอนอยู่แน่ ขั้นหนึ่งกับขั้นหนึ่งก็พอฆ่าได้อยู่แหละ ฉัน Blackout Arrow ต่อนะครับเดินมา2 3 9แหกอกใส่เฮ้ยแล้วจบ damage อย่างสวยฮะ Spiral Light ขี้เงี้ยโอ้โหสวยงาม ไปตามต่อไปกันต่อเลยฮะเฮ้ยแถมเหรอโอ้โหคลิปนี้ยาวเหมือนกันเนี่ยปาแถม ตาแถมตาแถมเลยฮะแล้วจะโอ้โห มากะลอง โอเคมีมากะลองก็ เปลี่ยนเซตใช้การ์ดนิดหน่อยก็น่าจะโอเคขึ้นนิดนึงนะครับก็ไม่น่าจะเป็นไรมากหรือเปล่านะ ได้เลย เราแค่ต้องโฟกัสที่มากะลองเพิ่มหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคิงตีมาจะมีเกราะถูกไหมซึ่ง passive ของเมอร์ลินเราเองเนี่ยไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องของการจะต้องตีทะลุเข้าเกราะนั่นเองนะแต่โอ้ยตีแรงเหลือเกินคุณพี่ฮะ โอ้รีบไปไหนครับคุณ โอเคเราพยายามตีทะลุเข้าหาตัวของ ตีทะลุเข้าไปเลยไปวะ จริงๆ skill มันน่าจะโดนอยู่แล้วเนาะใช่ไหม ไอ้ skill debuff เนี่ยมันน่าจะทะลุเกราะอยู่แล้วเนาะ เกราะแตกนะ <laughs> นึกว่าจะไม่ทะลุเกาะ โอเคตอนนี้อลิสต้องเฉิดฉายแล้วนะอลิสต้องเฉิดฉายแล้วนะมันถึงตาของลูกแล้วนะลูกนะ โอเคเราตีเรียงลำดับเลยนะครับเพื่อ stat ที่มากขึ้นเพื่อ stat ที่มากขึ้น เพื่อ stat ที่มากขึ้นตีเข้าไปลูก ถึงจะเป็นแค่ตาเริ่มแต่ damage ก็ต้องมา
これはどう？
ตีขั้น2นะขั้นแรก 41,000 ขั้น2ไป 64,000และตีหมู่ Volley of Light เนี่ยขั้น2ปึ๊บ โชว์เขาให้ 200,000 โคตรแรงแล้วด้านหลังเป็นบันด้วยนะครับ โอเค skill เรายังพอ control ได้อยู่นะครับถ้าเขาไม่รีบมากนะ เป็น Evasion Arrow ขึ้นไปนะครับแล้วก็น่าจะ ไม่ buff เหรอเลือกมาเป็นตีหมู่ก่อนเลยนะครับ และก็ ไม่มีอะไรตามมา โอเคเราสามารถฆ่าได้เลยนะครับ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย เราตีอย่างนี้เลยก็ได้นะแต่ว่า เขาก็คงต้อง buff ใช่ไหมผมก็ลืมคิดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเราทำ damage ไง ตีโคตรแรงเมื่อกี้ 54,000 ตีไปอีกดอกนึง 58,000 ตีโคตรอย่างแรงและการ์ดนั้นคือการ์ดล้างสถานะแต่ก็บังคับเขาใช้ไปเลยนะครับไม่น่าเป็นไรเนาะแล้วก็การ์ดอีกการ์ดนึงที่เขาเลือกที่จะใช้เป็นการ์ดอะไรมาลุ้นกันนะครับเรามี ulti ทั้งหมดถึง2ใบด้วยกันนะเพราะนั้นเนี่ย turn ต่อไปเราก็ยังพอจะควบคุมได้อยู่นะครับ แต่จริงๆจะอยากให้ควบคุมสุดเนี่ยเราไม่ต้องรีบใช้ ulti 2อันนะจริงๆ เราไม่น่าจะฆ่าได้ถูกปะ ใช่ไหมจริงๆเราน่าจะฆ่าได้แล้วแหละ ไหนๆคลิปนี้ก็คลิปของอลิสอะเนาะ <laughs> จริงๆเรามีวิธีที่เล่น safe กว่านี้นะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆและ ulti 2อันเนี้ยมันต้องกวาดสนามแหละจัดไปเมอร์ลิน คิดไม่ผิด <laughs>
ヨナの受難。
โยนันแดดอยู่ใน คือจบอย่างสวยงาม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม